ตอนนี้เรามาฟังคำถามจากจุฬาภรณราชวิทยาลัยกันครับ
เมื่อเวลาหุงข้าวใช่ไหมครับไอ้น้ำของ ข้าวหรือว่าน้ำเนี่ยจะลอยขึ้นไปบนที่ฝาปิดของเพื่อนใช่ไหมครับวัสดุที่เพื่อนเอาไปทำเป็นกระดาษใช่ไหมครับจะทำให้กระดาษแบบว่าชื้นหรือว่าเปียกอาจจะล่มลงมาไหมครับหรือยังไง
อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับว่าจะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดซึ่งเป็นพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับ ทำหน้าที่รองรับหยดน้ำที่หยดลงมาไม่ให้ไปโดนกระดาษครับ
อยากจะดูตอนมันสุกครับทุกวันนี้หุงข้าวที่บ้านเมียผมยังหุงดิบอยู่เลยฮะ
เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ไปใช้
ยกไปใช้ที่บ้าน
ดูสิมั่นใจไหมมั่นใจนะฮะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวยกให้พี่เจี๊ยบนะเอาไปหุงที่บ้าน
มันใหญ่ไหมล่ะ
นั่นมันใหญ่ไหมใหญ่แค่ไหนฮะ
ขนาดประมาณไหนก็คือพับเก็บสามารถเดินเข้าป่าได้เลยใช่ไหมฮะ พับเก็บได้เลย
ถ้าต้องการจะเดินเข้าป่านี่อาจจะต้องปรับอะไรนิดๆหน่อยๆครับอย่างเช่นให้มันพับได้สะดวกเงี้ยครับ
ให้ขนาดเล็กลงถ้าอันนี้ใช้ในครัวเรือนก็นอกจากจะหุงข้าวได้ก็สามารถอุ่นอาหารได้หรือว่าอบได้เหมือนกันครับ
ผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยอุปกรณ์ของน้องน่าจะใช้งานได้แหละเพราะแดดมันแรง แต่สมมุติว่าผมไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่านี่ ชาวต่างประเทศเกิดดูรายการเราดังระดับเอเชียแล้วนี่ ที่ญี่ปุ่นเกิด
ได้รางวัลมาแล้วได้รางวัลมาแล้ว
ได้รางวัลมาแล้วญี่ปุ่นเขาเกิดอยากจะทำขึ้นมาอุปกรณ์แบบนี้ แต่แดดบ้านเขามันไม่แรงเท่าไหร่ เราสามารถปรับแต่งอุปกรณ์เราได้ไหมให้จะหุงข้าวที่ประเทศญี่ปุ่นได้ครับ
ปัญหาแบบนี้ก็ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็ได้ครับจังหวัดน่านตอนที่มีหมอกควันก็ไม่ต่างกันครับ
โอ้โหเผชิญอยู่มาพอสมควรนะฮะ
ครับถึงแม้ว่าแสงแดดอาจจะความเข้มแสงนะครับอาจจะมีไม่พอแต่ถ้าอุณหภูมิโอเคใช้ได้ก็สามารถตั้งทิ้งไว้กลางแจ้งได้ ก็แต่ก็ต้องนานพอสมควรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้หลักการสะท้อนของแสงเพียงอย่างเดียวก็คือเราสามารถเก็บความร้อนไว้ได้ด้วย
อีกวิธีหนึ่งคือ ในเมื่อไอการไออุปกรณ์ของเราเนี่ยมันทำงานได้เพราะว่ามันใช้พื้นที่รับแสงหลายหลายหลายชิ้นเพื่อมารวมแสงที่พื้นที่ขนาดเล็กใช่ไหมเราก็เพิ่มกระจกให้มันยาวขึ้น คราวนี้เนี่ยพื้นที่รับแสงก็จะใหญ่ขึ้นไปโฟกัสแสงลงที่บริเวณเดิมมันก็จะร้อนขึ้นนะครับ
นี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพเช่นเดียวกันและนี่คือปัวจากจังหวัดน่านครับ
เอาละครับเรามาชมการนำเสนอของโรงเรียนที่ 2 กันครับโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงราย
และกลุ่มของพวกเรานะครับก็ได้เลือกที่จะใช้หลักการของพาราโบลานะครับมาประดิษฐ์เครื่องขึ้นมาหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพาราโบลาคือยังไงนะครับผมก็จะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นจานดาวเทียมเนี่ยครับสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีที่รับสัญญาณใช่ไหมครับยื่นออกมาอยู่ตรงกลางจานดาวเทียม นั่นก็คือว่าเมื่อคลื่นนะครับจากอากาศมาสะท้อนบนจานดาวเทียมปุ๊บใช่ไหมครับก็จะซ้อนกลับไปที่จุดรับสัญญาณหน้าที่ของมันก็จะคือเป็นรวมแสงนะครับจากดวงอาทิตย์ให้ไปยังจุดจุดหนึ่งนะครับอย่างแรกนะครับเราก็จะนำเหล็กนะครับมาดัดให้เป็นรูปโค้งแล้วก็เชื่อมด้วยเหล็กนะครับให้เป็นโครงยาวลึกไปเข้าไปนะครับประมาณ 1.5 เมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆ ติดกระจกที่ผิวของพาราโบลานะครับ เมื่อแสงที่ส่องมาจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ มันจะสะท้อนกลับไปที่จุดตรงกลาง คือจุดที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ถ้าทุกแผ่นเนี่ยสะท้อนไปที่จุดตรงกลางแล้ว เราก็จะติดด้วยเทปกาวนะครับ ซึ่งไม่ให้กระจกเคลื่อนกลับไปกลับมาได้นะครับ
แล้วเพจของเรานะครับ ผมเรียกว่ากระบอกข้าวหุงนะครับ ซึ่งเป็นกระบอกสแตนเลสแล้วภายนอกเนี่ยครับจะฉาบด้วยสีดำครับ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติในการดูดความร้อนข้าวเนี่ยครับ ถ้าใส่ ในกระบอกนี้เลยก็จะดูไม่น่ากิน แล้วก็จะทำความสะอาดยากด้วยนะครับ เราก็เลยทำเป็นรางใส่ข้าวครับ จะสามารถสอดใส่สไลด์เข้าไปในกระบอกที่อยู่ข้างนอกนะครับ คือเป็นท่อสองชั้น โอเค
อันนี้คือชั้นใน
ใช่ครับ
ไว้หุงข้าวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เราก็จะปิดกระบอกหัวท้ายครับ เพื่อที่ทำเป็นระบบปิด แล้วก็ให้อบความร้อนอยู่ภายในครับ
ส่วนเทคนิคการหุงข้าวของเรานะคะ เราจะมีการใช้ฟอยล์ค่ะ มาห่อข้าวไว้ก่อน ฟอยล์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติในการกระจายความร้อนทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายอย่างทั่วถึงและข้าวของเราก็จะสุกอย่างทั่วถึงด้วยค่ะ เราจะได้สัดส่วนของข้าวต่อน้ำเป็น1ต่อ 1.5 ค่ะ
ไม่แน่นะครับ อนาคตอาจจะทำเป็นเครื่องปิ้งไก่อะไรอย่างนี้
ปิ้งไก่
เราตากผ้า
ตากผ้า
หรืออาจจะทำเครื่องอบซาวน่าอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับ
เครื่องอบซาวน่า
สุดท้ายก็
กรอบเลยนะ
พวกเราก็จบ การรายงานทางเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับจุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย
แม่ น้องๆนำเสนอได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เรามาฟังคำถามจากโรงเรียนปัวกันก่อนครับ
สมมติวันไหนที่มีเมฆมาบังอย่างนี้นะครับ แสงแดดก็จะไม่ตกกระทบตลอดเวลา มีวิธีแก้อะไรยังไงไหมครับ มันจะมีผลเสียต่ออุปกรณ์ไหมครับ
คือจากที่เราทดลองใช่ไหมครับ บางทีอาจจะมีเมฆมาบังดวงอาทิตย์เนี่ยครับ แต่ว่าความร้อนที่มันเข้าไปทีแรกเนี่ยมันก็จะสะสมอยู่ครับ คือข้าวกับน้ำจะเป็นตัวเก็บความร้อนที่ดีนะครับ
ก็คิดว่ามันยังคงโอเคอยู่แหละ ไม่ต้องไปทำการป้องกันความร้อน ไม่ต้องทำฉนวนอะไรเลย
ใช่ครับ
มีวิธีแทนจุฬาภรณ์ไหม ป้องกันความร้อน
ก็
ทำฉนวนยังไงฮะ
มีครับเปลี่ยนมาใช้ของเรียนผมแทน
ขอบคุณมากครับ
แม่ตอบอย่างนี้ก็ต้องพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ ว่าของที่สร้างขึ้นมานั้นจะเจ๋งอย่างที่พูดหรือเปล่า
ถ้าสมมติว่า ตอนใส่ฟอยล์นี่มันอาจจะดูยุ่งยากตอนแกะออกมาอีกมันดูไม่สะดวก สมมติไม่ใส่ฟอยล์เนี่ยมันจะสุกไหม
ไม่ใส่ฟอยล์ข้าวจะสุกไหม
คือที่เราใส่ฟอยล์ก็คือป้องกันว่าอย่างดวงอาทิตย์เนี่ยครับคืออย่างวันนี้เมฆบังอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะกระจายความร้อนได้ แต่คือถ้าเราไม่ใส่ฟอยล์เนี่ยก็คือว่าสมมติดวงอาทิตย์มา แล้วก็อาจจะสะท้อน บางที่ของกระบอกข้างนอกเนี่ยครับมันก็อาจจะสุกตรงนั้นเนี่ยครับแต่ถ้าสมมุติเราใส่ฟอยล์ใช่ไหมครับความร้อนสมมติมันจะไม่โดนทั่วกระบอกนะครับแล้วแต่เมฆบัง มันก็อาจจะส่งผ่านความร้อนไปทั่วๆฟอยล์ไงครับ เพราะฟอยล์ที่เราใส่เป้าหมายก็คือเพื่อกระจายความร้อน
กระจายความร้อนได้ดีกว่าเมื่อใส่ บางทีการหุงข้าวมันอยู่ที่มันไม่ได้แบบอุณหภูมิสูงเราจะสุกเร็วและอร่อยบางทีมันต้องการความเสถียรเป็นกระบอกอย่างนี้แล้วพอแสงอาทิตย์ลงมาโดนจุดหนึ่งร้อนแล้วปุ๊บเปลี่ยนไปโดนอีกจุดหนึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะสุก เสถียรเสมอเท่ากันหรือเปล่าตั้งแต่หัวจนถึงปลายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันต่อนะครับว่าสิ่งประดิษฐ์นี้จะมีความเสถียรหรือไม่
จุฬาภรณราชวิทยาลัยใช่ไหมเห็นว่าแนวอินเตอร์ใช่ไหมคะ Can I speak English นะคะ <laughs> So let me ask you this. If you want to increase, let's say, cook more rice than just 1 liter, become 2 liter, how did you gonna adjust your design?
โอ้โหเจอคำถามเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปน้องๆจะตอบถูกไหมครับเนี่ย
อ๋อเท่าที่หนูเข้าใจค่ะประมาณว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการที่แบบจะใส่ข้าว increase เข้าไปมากกว่า 1 ลิตร
จะเพิ่มข้าวมากกว่า 1 ลิตร เป็นกี่ลิตรฮะ
เป็น 2 ลิตร
เป็น 2 ลิตร
อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจารย์บอก 2 ลิตร
เป็น
จะปรับเปลี่ยนอะไรยังไง
จะปรับเปลี่ยนอะไรยังไง
ก็คือถ้าคิดในหลักความเป็นจริงนะคะ ยิ่งกระบอกสั้นถ้าเราใช้ข้าวเยอะ แปลว่าชั้นของข้าวข้างในจะต้องหนาด้วย และก็ต้องใช้เวลาในการทำให้ข้าวสุกเนี่ยนานขึ้น
ถ้าจะเพิ่มแค่อีกกระบอกหนึ่งมาคู่กันวางคู่กันเลยนะคะ parallel นะคะว่ามันจะโอเคเหมือนกันจะได้ความร้อนแล้วก็คือได้ 2 ลิตรในดีไซน์ที่คุณมีอยู่แล้วอย่างนี้หรือเปล่า คือมันจะเป็นไปได้ไหม
มันได้ครับ แต่มันต้องใช้เวลามากขึ้น
คือถ้ามีกระบอกเดียวมันเข้าไป 100%
ใช่ครับ
สมมติพลังงานไปถึง 100%พอมี 2 กระบอกมันไม่ใช่เพิ่มเป็น 200%
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่าไอ้ 100%แรกมันลดทอนลงไป
เพราะว่ามันโดนแสงแค่ครึ่งเดียวไหมคะ
ก็เหลืออาจจะเหลือ 50%ก็เลยต้องใช้เวลานานขึ้นนะฮะนี่คือจุฬาภรณราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงราย
เอาละครับช่วงหน้าเรามาดูการทดลองกันดีกว่าครับว่าโรงเรียนปัวหรือโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยโรงเรียนไหนจะไขโจทย์หุงข้าว1 ลิตรด้วยแสงอาทิตย์1แดดของเราได้เดี๋ยวกลับมาชมกันครับสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ มาถึงช่วงการทดลองแล้วนะครับทั้งสองโรงเรียนจะต้องแก้ไขโจทย์ของเรานั่นก็คือหุงข้าว1 ลิตรด้วยแสงอาทิตย์1แดดโดยเรามีเวลาให้3 ชั่วโมงในการหุงข้าวหากหุงได้ข้าวสุกสวยจะได้15 คะแนน หากหุงได้ข้าวแฉะจะได้10 คะแนนและหากหุงได้ข้าวต้มจะได้5 คะแนน แต่ถ้าหากหุงแล้วได้ข้าวสุกภายในเวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงจะได้รับเพิ่มอีก5 คะแนนครับ
เอาละครับเข้าสู่การแข่งขันในช่วงนี้กันเลยนะครับช่วงที่เราจะเห็นแล้วว่าข้าวสารจะออกมาเป็นข้าวสวย
ครับ
จะสวยแค่ไหน
นะฮะ
ตอนนี้นะครับทั้งสองทีมก็พร้อมอยู่แล้วนะครับเราจะเข้าสู่การทดลองพร้อมๆกันซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับให้ทั้งสองทีมทำพร้อมกันเพราะเนื่องจากว่าแดดจะใช้แดดเดียวกันนี่แหละครับ
โอ้โห
เป็นตัวการแข่งขันนะฮะ
แดดกำลังดีเลย
ทั้งสองทีมพร้อมไหมครับตัวจุฬาภรณ์ถ้าพร้อมแล้วนะครับจัดเตรียมได้เลยครับ
เวลาของการแข่งขันใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ทีมนี้ฉลาดมากฮะเอากระบอกตัวรถเมย์มา adapt มาเป็นอย่างนี้ได้นะฮะใช่ไหม
สองถ้วยสองถ้วย
เก็บ
คิดเหมือนกันเลย
ทั้งสองทีมก็จัดเตรียมสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองให้พร้อมนะครับ ทางโรงเรียนปัวมีการตวงข้าวสาร แล้วก็แบ่งออกเป็น 4 ถาดเท่า ๆกันนะครับ ทางจุฬาภรณราชวิทยาลัยก็มีการตวงน้ำใส่ลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ การตวงน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะมันจะมีผลต่อการหุงข้าว ว่าจะทำให้เราได้ข้าวที่สุกสวยงาม หรือว่าจะได้ข้าวที่แข็งนะครับ ซึ่งก็จะมีผลต่อคะแนนที่น้องๆจะได้รับด้วยครับ
เอาละครับ ตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆ ได้ถูกเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ รอการสับประยุทธ์แล้วเขาจะได้จัดทิศทางของแสงแดดนะครับ เพื่อทำให้ข้าวสุกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลยครับน้องๆครับ ประจำที่นะครับ รอบอกว่าสับประยุทธ์ปุ๊บดำเนินการได้นะครับ เราจะจับเวลาด้วยนาฬิกาตัวนี้นะฮะ เป็นเวลาเดียวกันกับทั้งสองทีมนะครับ เท่ากันเลยนะครับ ถ้าพร้อม พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
สับประยุทธ์ครับ ไปแล้วครับ เวลาจับแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังปรับแสงปรับมุมปรับองศาอยู่เลยนะฮะ จุฬาภรณ์เล็งอะไรครับตอนนี้ โฟกัสเล็งยังไงฮะ
คือหาแนวที่กระจกสะท้อนเยอะที่สุด
อ๋อ
จะมีลูกแสงที่กระบอก
คือแสงมันต้องไปลงที่กระบอกตรงกลางของเรานะครับ
โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยใช้หลักการพาราโบลาในการรวมแสงไปยังจุดจุดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นพลังงานความร้อน แล้วก็สามารถหุงข้าวออกมาได้นั่นเองครับ
อ๋อ โอ้โห ดูแหมชิวๆเลยนะฮะจุฬาภรณ์
โอ้โหอันนั้นเหมือนกับ
ดูอันนั้น
นี่เขาเริ่มปรับองศาแล้วนะครับ แต่พอนี้สังเกตนะครับเวลาพอพับเก็บปุ๊บมันกลายเป็นกล่องกล่องหนึ่งนะฮะยกไปไหนก็ได้เลย
อยากมายากลนะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องทำมุมขนาดไหนยังไง
เราดูการสะท้อนของแสง สังเกตจากแสงที่มันสะท้อนออกไปได้เลยครับ
อ๋อ นี่ฮะ เห็นเงาแสงฮะ คือส่วนที่เงาหายไปหมด นั่นคือมุมที่แสงลงไปเต็มที่
แม่ดูสิ่งประดิษฐ์